รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ นำเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมมาทำการอัปเดตสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับ ล่าสุด เรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ ประจำวันพุธวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้าย ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คิดอย่างไร ต่างกันอย่างไร ได้รับเงินบำนาญเท่ากันหรือไม่ ต่างกันเท่าไหร่ สำหรับผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ไม่ว่าจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องก็ตาม ส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องก็ตาม ส่งเงินสมทบหยุดหยุดส่งส่งก็ตาม ขาดช่วงส่งเงินสมทบก็ตาม ถูกไล่ออกก็ตาม ถูกให้ออกจากงานก็ตาม ถูกเลิกจ้างก็ตาม หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดขึ้นไป ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีนายจ้าง และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่อยากจะรักษาสิทธิ์ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็ตาม คำถามที่ผู้ประกันตนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียว คือคำถามที่ว่า เงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คิดเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้ายอย่างไร ได้รับเงินบำนาญชราภาพมากน้อยขึ้นอยู่กับอะไร สำหรับการคิดเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวดสุดท้ายของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนที่มีนายจ้าง หากมีเงินเดือนเฉลี่ย เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือมีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งเงินสมทบ ก่อนที่จะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี บริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ส่งเงินสมทบมาแล้วเกิน หกสิบ งวด หรือเกิน ห้า ปี นับจากการส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด หากมีเงินเดือนเกินเพดานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะคิดเงินเดือนเฉลี่ยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นำมาคูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ ประกันสังคมกำหนดเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงได้เงินบำนาญชราภาพรายเดือน สามพัน บาทต่อเดือน ส่วนผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต้องนำเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ งวด สุดท้ายนำมาเฉลี่ย มาคิดคำนวณและคูณกับอัตราจำนวนเปอร์เซ็นต์ ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดเช่นกัน คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น เช่น หากมีเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาท ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนละ สองพัน บาทต่อเดือน เป็นต้น หรือสรุป หากมีเงินเดือนเฉลี่ยมากหรือน้อย ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่างกันนั่นเอง ต่างจากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อน และมาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เพื่อรักษาสิทธิ์ต่อเนื่อง จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และได้ส่งเงินสมทบการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เกิน หกสิบ งวด หรือเกินกว่า ห้า ปีมากกว่า ห้า ปี การคิดเงินเดือนเฉลี่ยของเงินเดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะคิดเงินเดือนเฉลี่ยเท่ากันหมด คือ สี่พันแปดร้อย บาท ทุกๆขั้น ทุกๆคน เพราะว่าเงินเดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กฎหมายประกันสังคมกำหนดเท่ากันหมดทุกคนคือ สี่พันแปดร้อย บาท เป็นฐาน เงินเดือนของสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นั่นเอง จึงทำให้การคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่างจาก เงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าหากคิดเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญชราภาพเริ่มต้นจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่ากับเดือนละ เก้าร้อยหกสิบ บาทเป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ประกันตนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หากส่งเงินสมทบครบทุกๆ สิบสอง งวด เปอร์เซ็นต์จำนวนการบวกเพิ่มการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพก็จะเพิ่มขึ้น ทุกๆ สิบสอง งวดที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม โดยประกันสังคมจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ให้กับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเพิ่มขึ้นไปจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพมากขึ้นเป็นต้น หากสรุปสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะได้รับเงินบำนาญมากกว่า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า แน่นอน เพราะว่าเงินเดือนเฉลี่ย ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ขั้นต่ำ ก็มากกว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า แน่นอน ระหว่าง เงินเดือนเฉลี่ย หกพันห้าร้อย บาทขึ้นไป สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เงินเดือนเฉลี่ยผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เมื่อเทียบกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม น้อยกว่ามาตรา สามสิบสาม แน่นอน เพราะว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มีเงินเดือนเฉลี่ย สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้น ก็เลยทำให้ได้รับเงินบำนาญชราภาพ มากกว่า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นั่นเอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ กับคำถามของใครหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาผ่านทางช่อง YouTube HR Channel แล้วก็ถามกันเข้ามา ผ่านทางไลน์กลุ่ม คุยสาระตอบคำถามสิทธิประโยชน์ประกันสังคม น่าจะไขข้อสงสัยให้กับใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดี หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ได้เลย แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ